ความคิดถึง คิดถึงมาก คิดถึงใบไม้ ใบหญ้าสีเขียว ที่แบบตัวเองได้ไปวิ่งเล่นอยู่ตามสนามหญ้าข้างนอก อะไรประมาณนี้ คิดว่านะ คิดแทนเลยแหละ <laughs> คิดแทนเลยแหละว่าโอสตินจะต้องคิดถึงมากๆเลย เวลาเราเปิดประตูห้องนี้ทีไรเขาจะวิ่งจู๊ดเข้ามาแล้วก็มาดมๆ เคี้ยวๆ กรอบๆๆ แบบเหมือนแบบความอร็ดอร่อยที่รอคอยของใบหญ้าแห้งๆของเขาประมาณนี้ มาดูบรรยากาศกันว่าโอสตินจะดมเฉยๆไหม เผลอไม่ได้ เผลอไม่ได้เลยนะ เปิดประตู เผลอแป๊บเดียววิ่งจู๊ดเข้ามาเลย เอาแค่ดม เอาแค่ดม เอาแค่ดมเด้อ แค่ดมเด้อ แค่ดม แค่ดมครับ แค่ดม โอสตินเป็นไฮไลท์ ใบนี่มันคือใบต้นอิหยังนะ คือจั่งพวกสมุนไพรบ้านเฮาเลยอะ บอกว่า <laughs> ไม่กิน โอสติน ไปกินปานนั้น มักย่องเขา โอ้ย คือสิคิดฮอดหลายเนาะ คิดถึงจังเลย สีเขียวๆเนี่ย ข้างนอกมีแต่สีขาว โอ้ ห้าวเลยจ้ะ ห้าวเลยจ้ะ เบา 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 เบาลูกพี่ เบา เบา เบาได้เบา เบาได้เบา พอยัง 2 นาทีพอ อ่ะ พอแล้ว พอยัง อ่ะ พอแล้ว อู้ มีแดดออกด้วยนะ มีแดดออก มีแดดออกด้วยนะ มีแดดออก มีแดดออกด้วย มีแดดออกด้วย ปะ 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 พอแล้ว โอ้ย มีแดดออกด้วย แมวไม่สนใจเลยแมว พอยัง แดดออกเนี่ย ไปไหมข้างนอกน่ะ ปะ ปะ พอแล้ว โอ้ย วิ่งมาหมดซากเลย ปะ สุดแล้ว พอแล้ว โอเค